ครับวิดีโอ ตัดครับผม เพชรเมืองกาญจน์จัดไปแล้วครับ สวยๆแต้มสวยๆครับ แป๊บเดียวครับผม ดิ้นจะแนวจะแนวเลย โอ้ย ครับเสียงใหญ่ครับผมนกตัวนี้เสียงใหญ่ครับ เพราะว่าไม้นะครับ อาจารย์ครับเป็นป่าครับทั้ง ครับเป็นป่าเป็นทงหน้านะครับเนาะนกค่อนข้างจะหลายครับ ครับเพชรเมืองกาญจน์จัดแต้มที่3ไปเรียบร้อยครับมื่อนี้ เอา ผมเอานกลงก่อนนะครับเนาะ ครับผม ครับเพชรเมืองกาญจน์จัดแต้มที่3ครับมื่อนี้ ใส่ละนกโอ้ยคือลายใส่กันได้บ้านี้ นี่ครับผม ใส่พะเนียดครับมื่อนี้พะเนียดจัดไป2แต้มครับ เพชรเมืองกาญจน์จัดให้เนาะมื่อนี้ได้3แต้มแล้วครับผม นี่ครับอาจารย์เสียงใหญ่ครับนกตัวนี้ เพราะว่าเพิ่นขันอยู่ ครับผมเพิ่นขันอยู่ต้นขามต้นนะครับ แล้วก็ เพชรเมืองกาญจน์เรียกเพิ่นก็มาเลยครับผม บินมาบ่ได้ตีจะไล่ครับบินมาธรรมศาสตร์ครับ ครับมาเขาภูมิขามใหญ่นี่ครับผมโดดไปโดดมาเนาะ ครับแล้วกระโดดลงมาครับบ่ทันได้ยินเสียงคู่ครับ บินใส่ พะเนียดตับนะครับผมโอ้ยหาวหลาย วู้ ลายครับผมลายเม็ดมะขาม ลายสนับเปียกนะครับเนาะโอ้ยนี่ครับเพชรเมืองกาญจน์ผมครับอาจารย์ครับ ใส่พะเนียดจัด2แต้มครับผมผูกขาไปพร้อม นี่ครับผม สวยงามครับ ขนข้อ ถือว่าสวยงามครับผมเม็ดเล็กเนาะแต่ว่า เม็ดพริกกะ มีแน่ครับ เดี๋ยวเอานกออกมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ เอาใส่เพราะว่าไอ้ ผมจะเอาขึ้นใส่อีกครับอาจารย์ครับ เพราะยังมีนก บินอยู่เนาะครับเนาะ สามคำครับใส่คอนเก่านี่ครับเผื่อเพิ่นมาเนาะ เผื่อเพิ่นหมาน โอ้ยหมานมากลูกเอ้ยเพชรเมืองกาญจน์พอจัด3แต้มครับวันนี้ ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับที่มาติดตามเนาะ ครับขอบคุณหลายๆครับขอสวัสดีครับ